สวัสดีนะครับ FC นะครับ วันนี้เราก็มาดู
ข้างหน้า
เข้าสวน
กล้องหลายตัว
เราจะไป
ทั่วโลกแล้ว
พูดง่ายๆว่าเราไม่ถนัดกับเข้าเมือง แต่เราจะเข้าสวนเราจะถนัดกว่า
จะเป็นคนสวนใหม่บ่เฮ้ย
ไม่
อ๋อพ่อเราจะย้ายมาอยู่นี่ไหมคะ
เราจะถนัดกว่า
เออแม่พี ก็โหเหมาะมากเลยร่มนี่มะขาม
อื ม
ถ้ามาอยู่นี่ก็ได้บุญวาสนามาอยู่แล้วขนาดป้าแดงก็ยังอยากมาอยู่เลย
แปร
อืม
ป้าแดงบอกว่าขอสมัครเป็นพนักงานหน่อยเพิ่นบอก
อ๋อ
อืม
ต้องถามพี่เขานะว่าเขารับสมัครคนงานเปล่า
อืมก็รับอยู่
นี่ไม้สร้างมนต์นะแม่พี
เขาเรียกว่าไผ่อะไรนะ
หืม
ไผ่สร้างมนต์
อ๋อ
โอ้โหนี่หน่อไม้นี่ไงหน่อไม้นะ
ไผ่สร้างมูล
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ขึ้นหมดแล้วนะจ๊ะ
อือหือเป็นไงหน่อไม้
มันขมไหมหน่อไม้สร้างหมุนเนี่ย
กินได้กินได้เหมือนหน่อไม้ปกติเรา
อ๋อขมเหมือนหน่อไม้ไผ่แล้วนะบอก
เนี่ยนะ โอ้โห
อืม แซ่บอยู่ต้มก็แซ่บ
อืม บอก
เหรอโอ้โหดูนะ
โอ้มันมีคลองน้ำใช่ไหมน่ะ
โอ้คนจะมีคลองไส้ไก่ด้วยนะนี่
อืม
อืม
โอ้นี่เขาเรียกคลองไส้ไก่เหรอ
ป้านี่ อ้าวก็หนูก็เคยเห็นเขาพูดแบบนั้น
โอ้แล้วไส้หมูไม่มีนะ
ไส้หมูไม่มี เพราะว่าเขาย่างขายหมดแล้ว
อืมนี่ไง โอ้โห
โอ้จอก
ฮะ
จอก
จอกเนเพิ่นเอามาห่มไว้เนาะ
อ๋อ เอามาห่มไว้เหรอ
เอามาห่มให้มันเป็นอะไร
ผมนึกว่าเห็ดนะเนี่ย
โอ้นี่ออกเยอะมากเลย
เก็บความชุ่มชื้นได้นี่ไงนี่ไงหน่อขาวๆนี่ป้านี่
อ๋อ
เอาเลยนะนี่
ฮะ
ไหน
ไหน
โอ้
ดอกขาวๆ
ไหน
เนี่ยนะ อันนี้เขาเรียกดอกขาวเหรอ่ะ
ไปกินที่บ้านไร่
หน่อขาวๆ
อ๋อ ที่ว่าจะดอกไม้ไผ่ป่านะขาวๆอะนะ
โอ้เป็นแถวไปแล้วเพื่อนก็ปลูกเนาะ
เออโอ้โห
สองแถวได้เนี่ย
นี่นะ
ถ้าดูในคลิปก็จะทำเป็นอุโมงค์
อื
โอ้พี่สาวจะทำเป็น
ม
เดี๋ยวจะโค้งมาหากัน
อุโมงค์
เออโค้งเข้าหากันเนาะ
เออ
มัดปลายไว้เนาะ
มัด
มัดปลายไว้ชนกัน
มันจะ จุ่มเข้าหากัน
ตรงนี้สังเกตว่า
ฮะ นี่ไงเขาบอกว่าเก็บ
ผักบุ้งไม่ค่อยขึ้นนะป๋ามันน่าจะมีปลาเยอะหรือเปล่า
มีเขาบอกว่าเก็บผักบุ้งไป เก็บได้ไหม
ไม่ ยอดมันไม่ค่อยมี
ได้
เดี๋ยวเราจะเก็บไป
คิดว่าน่า ปลาจะกินหมดแล้ว
ไม่เราจะเก็บไปผัดตอนเย็นเนี่ย
โอ้เหรอ
เอาผักบุ้งไฟ
เออ
ถ้างั้นให้ป๋าลงเลยเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้
แดงเนาะ
เดี๋ยวให้ ไอ้นั่น
ปลาแดงลงไปเก็บเลยเนาะ
เจ๊อนงอ่ะเจ๊อนง
โอ้ยแม่พีนี่หน่อไม้เนี่ย
อุ้
อุ้
ย
ย
อือหือหน่อไม้เป็นไง
เต็มกอเลย
เต็มกอเลยล่ะ3 ดอกเลยนะ
มาจนถึงพิษณุโลกไม่สะออนอะไรหน่อไม้กับป่าเห็ด
ป่าเห็ด
ใช่
โอ้โห
เห็นตรงไหนเป็นป่าเฮ้ยเห็ดน่าจะออกนะ
น่าจะออกเนาะ
เห็ดน่าจะออกนะ
ก็ขากลับนี่เก็บละไปเลยดีไหม
นี่
เออ
เก็บถ้ามีเห็ดให้เก็บอ่ะ
เอามีอยู่แล้วเตรียมถุงไว้ได้ซื้อถุงมา
โอ้ เก็บแน่นอนเลย
ซื้อถุงใหม่ๆมา
ก็ใส่
โอ้โห นี่เนาะ
เนาะ
ซื้อถุงใหม่ๆมา
ปุ๋ยชีวภาพ
เก็บได้อยู่แล้ว โอ้โห นี่
จากธรรมชาติ
ขี้วัวขี้
นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่ดูแต่ละหน่อนี่อ้วนๆมากเลยป่าแดงนี่
อือหือ ขนาด ไม่แล้วแกจะปลูกไว้ทำไม ปลูกไว้ขายหน่อไม้หรือว่าทำอะไร
ไว้ขายไปไม่ได้ขายไปแจกแกว่า
เหรอ
มันทำบุญ
มีแจกทำท่อนพันแจก
อ๋อทำท่อนโอ
ทำท่อนพันแจกด้วย
้ คือเขาไม่ได้ขายเนาะ
ไปวัดไปอะไรพวกนี้โอ้โห
ไม่ได้ขาย
กล้วยนี่ล่ะ
กล้วยก็ไม่ได้ขาย
เนาะ โอ้มันหลายไร่นี่มันขายได้นะ
ขายได้
เออเพราะมันเยอะไง
แจก
ก็เหลือกินค่อยขายเหลือแจก
แต่เขาไปแจก โอ
ได้บ้างอะไปวัดไปอะไรไปทำบุญ
ค่อย้ขาย แต่ผมว่า ถ้าให้เหลือแจกนะไม่เหลือ
คนบุญ
ไม่เหลือหรอกโอ้แจกเป็นรถก็หมดรถอ่ะ
ก็เห็นแกเอาไปเป็นคันรถแจก
เอาจริง แล้วคนในพิษณุโลกนี่มันไม่ใช่น้อยๆนะ
เออ
พอบอกว่าแจก คำเดียว มากันโอ้โหทั้งจังหวัดอ่ะ
นี่ก็
มาแน่ๆ
น้ำแล้วนี่
อืม โอ้โหนี่อ้อย
อุ้ย พี่หนูเห็นอ้อยดำนั่นอ้อยดำนั่น
อ้อยขาไก่หรือเปล่า ไม่นี่อ้อยนี่ไง
อ้อยขาไก่หนูไม่เคยได้ยิน
อ้อยขาไก่ลองดูดิ
เอาไปทำอะไรคะ
อ้อยขาไก่ก็ไปทำน้ำตาลทำอะไรไง
จริงเหรอ
เออ
มันอ้อยสุพรรณบุรีไหม
กัดเข้าไปเป็นไงฟันปลอมติดออกมา
อุ้ย
เอาจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าอ้อยขาไก่
โอ้หน่อไม้ยังมาออกหลายเห็นไหมพี่เอ้ย
หน่อใหญ่จะได้
หน่อไม้เริ่มออกเยอะแล้ว
โอ้โหเป็นไง
ว่าฝนเพิ่งลงนะ
เออนี่แหละ อ้อยเนี่ย
อันนี้อ้อยอะไรพี่อ้อยอะไร
อันนี้เขาเรียกอ้อยปลาอ้อยซัด
อ๋อ
อ้อยเนี่ยที่เขาว่าเอาไว้แห่ไง
อ้อยดำสวยมาก
โอ้ยป๋า
อ๋อเวลางานแต่งงานอะไร
รู้ไหม ต้นอ้อยกับต้นกล้วย
งานขึ้นบ้านใหม่เนาะเขาว่ากัน
เห็นไหมจะได้อยู่รักกันเหมือนหวานชื่น
อะไรนะ
อืมความรักจะหวานชื่นเหมือนอ้อยโอ
เนี่ย
มีหน้านะครับถือ
ประมาณ3
้
เดือนครับ
ไม่น่าเขาให้เจ้าบ่าวเนาะ
เลิก
หม้อ
ถือยอดอ้อย
เลิก
ก้นหม้อยังไม่ดำ
ก็คือต้นอ้อยขมไปเลยอ่ะ
โอ้
ไม่หวานแล้วใช่ไหม
ไม่หวานแล้ว
พี่ก็ว่าแล้วเนาะบัดนี้
หม้อข้าวยังไม่ทันดำ
มีทุกอย่างนะคะ
นี่อ้อย
นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินรอบไปเนาะ
โอ้โหรอบเลย
ใช่ไปเดินไปรอบไป
เด้อรอบไปเลยเหรอ
โอ้ป๋าถ้ามาอยู่นี่ป๋าเก็บอันนี้ขายก็รวยแล้ว
ไม่ผมเก็บไปแกงกิน
อันนี้คือผักกระเฉด
กินจิ้มน้ำพริกไง
กินจะหวาดจะไหวแล้วเป็นตัน
ใช่ไหม
เหรอ
ฮะ
นู่น
อันนี้เป็นดงผักกระเฉดใช่ไหมนี่
ผักกระเฉดเก็บไปผัดมันแม่นแล้วบ่เฮ้ย
โอ้นี่ผักกระเฉดโอ้โหผักกระเฉด
ก็ให้ป๋าเก็บนี่แหละนี่
แม่นอยู่บ่เฮ้ยนี่นะแม่นได้เฮ้ยแม่
เดี๋ยว เอาไม่
ใช
พี่เอ้ย่
เราจะลูบเนี่ยมันจะหดเลย
เออมันไม่ใช่
โอ้
เห็นไหม
ถ้ารูปหดน่ะมันเป็นหญ้าแล้ว
นี่ เนี่ย
โฮด
เขาเรียกหญ้าอะไรนะ
มันดิ โฮดได้
อืม
โอ้หดเหรอ
เฮ้ยนี่
อืม
แล้วมันใช่ไหมล่ะ
เอาผักกระเฉดนี่เราจะเด็ดมา
ช่องเรากกอก
แล้วผักกระเฉดนะใช่ไหมนี่
แล้วก็ซิมดู
พี่กัดดูหน่อยนิดนึงพี่กัดดูหน่อยนิดนึง
ไม่ใช่
กินมันใช่ไหม
ไม่ใช่ป่ะ
ไม่น่าใช่อ่ะไม่ใช่ผักกระเฉดอ่ะผมรู้แล้ว
แล้วผักอะไรล่ะ
ถ้าผักกระเฉดกลิ่นมันจะออก
เหรอก็ไม่ใช่เหรอ
ผักกระเฉดมันต้องอยู่ในน้ำไง
เอา
เอามันอยู่บกก็ได้เอาแม่พี่ดมดูสิเรา
โอ้ยดมแล้วจะรู้เหรอว่า
ดูแล้วมันดูไม่ออก
มันก็เหมือนผักกระถิน
ไม่ใช่อ่ะนะ
ไม่ใช่เหรอป่าแดง
เออ ใช่ไม่ใช่ลองเคี้ยวดู ไม่ใช่อ่ะ กลิ่นมันไม่ใช่อย่างนั้น เป็นไง
แต่ค่อยว่าใช่นะ
อืมใช่พี่น้องๆก็พูดว่าใช่
เหรอ
อืมใช่
ฮะ
อื
เพราะผักกระเฉดมันจะ
ม
มาเคี้ยวดูไหมอ้อม
ลอยอยู่ในน้ำ
ก็กินเนี่ยกินกระถินเลยเนี่ย
มันอยู่บนนี่
กินกระถิน
อืมกินยอดกระถินเลย
เขาเอาไปผัดด้วยนะนี่
อืม
เป็นไง
ใช่เนอะออมเนอะ
อืม
ใช่ไหม
แมนน่ะล่ะ
อืม
อีหลี
อีหลีแมน
นี่ของแท้
อีเหล่ ฮะ
ของแท้
ของแท้
ของแท้เลยเหรอโอ้โห
บาดเป็นดงแล้วเป็นสนามแล้วล่ะอู้ยเก็บไปขายป้าป๋า
เป็นดง ฮะ เหรอเอาไปขายอีกแล้ว
แล้วก็ว่าไปนะคะ
โอ้โหนี่มันหมดเนี่ยมันขายไม่ไหวเลยเนี่ย
บาดเยอะมากเลยแม่พี่ไม่ได้อ่อนเนาะผัดก็ได้อะไรก็ได้
เออ เออ
มันขุนมาแล้วมันก็
ผัดเกษตรเป็นไง
คนมาแล้วกำลังขึ้นสวย
เนี่ยเป็นดง FC นะครับเป็นดงเลย
ดงกระเฉดนะ FC กระเฉดน้ำเอาไปผัด
เออ จริงๆมันต้องอยู่ในน้ำมันจะเป็นเครือมันจะยืด
เออมันจะบ้องใหญ่
เออบ้องปั้งมันจะใหญ่
อันนี้มันอยู่บก เนี่ยน้ำก็มาเนี่ย
เหรอ
นี่เฟื่องฟ้าแกก็มีนะป๋า
โอ้เฟื่องฟ้าโอ้โห
เฟื่องฟ้าจะมีสีชมพู
แกก็ปลูกไปทั่วเนาะ
ใบด่าง
เอาจริงๆนะ คือมันคละไปหมดเลยอ่ะ
ก็ค้าเพราะคนเพื่อนก็ขยันว่าง
เออ
โอ้ขยันเนาะ
จากงานก็เข้าสวน
นี่แหละเขาเรียกว่าไม่มีความยากจนในหมู่ชนขยัน
มาชมสวน แม่
แน่เห็นไหม
มีไม่มีคำว่าจนอยู่ในหมู่คนขยัน
ไม่มี ไม่จนถ้าเขาขยันน่ะ มีแต่เรานอนตื่นสายเหลือเกิน
ผลไม้ก็กินได้หมด เลือกได้หมด เรานี่อยู่บ้านนอกก็ยังตื่นสายบอก
นี่ ตื่นสายสิเพราะว่า
ต้นนี้แกก็ยังออกมาปลูก
ตื่นขึ้นมาไม่รู้จะขยันไปไหน
อ้าวนี่ต้นเอื้องเหรอเนี่ย
อืม
ต้นเอื้องนะนี่ป้านี่
หรือมันเกิดเอง
ต้นเอื้องเหรอ
ต้นเอื้อง
คืออะไร
ก็คือถ้าเราปัสสาวะขัดก็เอาไปต้มกินรากเขา
เนี่ยนะ
ใช่
โอ
โบ้ราณเขาพาทำมา
แก้ปัสสาวะอักเสบ
ใช่
โอ้อันนี้ต้นโอ้ขนุน
โอ้ยมะม่วงพี่สาวเป็น
เฮ้ยขนุนมีลูกแล้ว
หมากแล้วเนี่ย
ขนุนมีลูกแล้ว
ป้า นี่ไง
ฮะ
มะม่วงออกผลแล้วนะ
โอ้ออกผลแล้วเหรอโอ้โห
นี่
แหมมะม่วงนี่ก็แหลจริงๆเนาะต้นแค่นี้ยังออกลูกมา
พันธุ์อะไรคะเนี่ยพันธุ์อะไรเนี่ย
ฮะ
ต้นเล็กๆนี่ออกหมาก
เขาต้องการพันธุ์เตี้ยไง
พันธุ์เตี้ย
มันก็จะออกลูกตรงนี้เลยเขาบอกเก็บง่ายด้วย
โอ้นี่ก็คลองนี่ก็ใช่นะป่านี่ฝั่งนู้นก็น่าจะใช่หมดเพราะว่าเพิ่นทำรั้วรอบหมดแล้วนี่
อันนี้คลองไส้หมู ใช่ไหม
อ้าวก็40 ไร่
เนี่ยขนุนยังมีลูกเลย
อ้าวดอกพกากองหรือส้มๆนู่นที่เราเห็นนู่นนู่นนู่น
อะไรดอกพกากองอ๋อ
นี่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 ส้มๆนี่
เออ มันกินได้ไหม
ไม่ได้แต่มัน
อ๋อ
ประดับ
โอ้โห นี่ FC ชัดเจนวันนี้
อุ้ยกล้วยนี่นะเนาะ
ค่อยว่านะ ถ้าให้ป๋าแดงมาดูแลนะไม่ทั่วถึงหรอก
นี่
หอมเพราะมันต้นไม้กลายเสา
บริเวณนี้ประมาณ40 กว่าไร่เนาะ
46
46 ไร่นะ FC นะ
เดี๋ยวแต่ป๋าแดงมาให้ค่อยดูแล
<coughs> เขาจะมาทำ
ค่อยก็ไม่สงสัยเขาก็เหมือนกัน
ต่อไปโครงการของเขาก็คือทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับที่นี่เนาะ40
กว้างมาก ทำไมเรา
กว่าไร่นะครับ โดนแบ่งไป8 กว่าไร่8 ไร่กว่า
ถนนผ่ากลาง
ถนนผ่ากลางเราคิดดูสิเจริญแค่ไหน
เจริญเขาจองตอนนี้เขาก็จองหมดแล้วนะ
เหรอ
ขนาดยังไม่ได้ทำอะไร
เออเจริญแค่ไหนถนนผ่ามาเนี่ยโอ้โห
โดนจอง
ถนนสองเลนใช่ไหม
สองเลนน่ะแหละ
เออถนนผ่ากลางมาเนี่ยโอ้โหความเจริญเข้าอ่ะ
30 เมตร
เออ
ถนน
แล้วหมู่บ้านเราน่ะที่นู่นน่ะแล้วถนน
แกบอกว่าทำตึกเท่าไหร่นะ
เออถนนตัดไอ้ห้องรับแขกอ่ะมันเจริญกว่านี้อีกโอ้โหนั่งอยู่ในห้องรับแขกถนนวิ่งชิวรถวิ่งไปวิ่งมานะ
โง่ไผ่แล้วก็
โอ้นี่ไงทูบ
แดงออกแล้วนี่สร้างหมุนเนี่ย
ฮะโอ้โหเป็นไง
ดกมาก
เออดกเนาะโอ้โห
เยอะมากเลยเนาะ
หน่อนี่ไงดอกรักดอกรัก
พี่จะเอาไปซุปไหม
เนี่ยดอกรักโอ้โหหน่อเยอะมากเลยเนาะ
สับลาบอยู่ไหมพี่
โอ้โห
ของผมอีกเดือนนึงจะ
เหรอ
ลาบแบบนี้เหรอ
ไม่ยังไม่สับลาบเหมือน
ใช่ไหม
เจ้าก็ทางหมุนบอก
เออแบบนี้เลยเนี่ย
สวยของเขาจะลำใหญ่
โอ้ลำใหญ่เนาะนี่โอ้โห
ให้ปลูกไงแม่พี่
โอ้โหงามอ่ะฮะ
เห็นไหมรสชาติ
นี่นะครับ
กินหน่อไม้ไผ่
ท้องรองแล้วพี่แดงเอ้ยหนูจะเตรียมไว้กินสายพาน
อ๋อเขาอยากจะไปกินคอมเวอร์ฟู้ด
นั่นน่ะบอกผมถ้ามันใช่
มีซ้ำหน่อไม้อันผลึกก็เขาเอิญนะ
นี่นะครับ FC นะบรรยากาศ
หน่อไม้ไผ่ซ้ำก็แซ่บกว่า
อืม